สาม สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปามุ้ยสาวลาวเฮาสิมาเฮ็ดหยัง
มาซอยเฮ็ด
ซอยเห็ด
แต่ แต่ซอยแล้วแล้ว
แต่เกือบสิแล้วเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่า อันนี้ก็คือตีนเห็ดเนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี้นางมิวกับแม่สะคอนได้ไปตลาด ได้ไปตลาดใด
ไปตลาดห้วยลาน
ไปตลาดห้วยไร่แล้วก็ตลาดใดอีก
ไปกับตลาดเช้า หรือบางคนเอิ้นว่าตลาดจีน
เนาะส่วนหลายเราก็จะเอิ้นว่าตลาดจีนเนาะ
แต่
แต่หยัง
บางคนน่ะสิเอิ้นว่าตลาดเช้า เพราะว่าบางคนน่ะอาจสิบ่รู้ว่ามันเป็นตลาดจีน แต่บางคนน่ะรู้ก็เลยเอิ้นแต่ว่าเขาอยากเอิ้นตลาดเช้า เพราะว่ามันสั้น
ตลาดเช้าเพราะว่ามันเปิดตอนเช้าหั้นติ
แม่น มันเปิดแต่ตอนเช้าเพราะว่า ตอนแบบหนึ่งโมงขึ้นไปนี่ เขาพวกเขาอ่ะจะย้ายขึ้นไปตลาดแลงเบิด
เนาะมันจะมีตลาดแลงและตลาดเช้าพี่น้อง
เป็นหยังเขาเอิ้นแต่เอิ้นตลาดแลงและตลาดเช้า เพราะว่าตลาดเช้าเปิดแต่ตอนเช้าหาหนึ่งโมงหนึ่งโมงแหละพวกตลาดเช้าจะย้ายไปตลาดแลง
อืม
พวกตลาดแลงจะจะบ่เปิดตอนเช้า เปิดแต่ตอนหนึ่งโมง
เพิ่นเว้าปานเพิ่นลงขายเครื่องนี่ได้ <laughs>
ได้ อันนี้คือตีนเห็ดสีขาวคือน้อย น้อย น้อยแฮงพี่น้อง นี่
แต่น้องมิวซอยจนอยากแล้วเลยเนาะ
ซอยใกล้สิแล้วแหละ ส่วนอันนี้ก็คือซอยแล้วแล้ว อันนี้ก็คือ
เห็ดบด มื้อนี้เราสิเฮ็ดเมนูหยังกับเห็ดบด
เห็ดบด แกงเห็ด
แกงเห็ดบ่
แม่
ไผสิเป็นคนแกงมื้อนี้
ปะมุ้ยเลยปลาสะคอน
ป้าสาครเราเป็นคนท่ากินเนาะมิว
เฮาสิ เฮาเป็นคนซอยเห็ดแล้วกระถากิน มาเฮาสิมาซอยเห็ดกัน
ซื้อเห็ดโลเท่าไหร่เบล
อ่านตัวเนี้ยซื้อเป็นกอง
กล่องเท่าไหร่เห็ดสีขาว
เห็ดสีขาวซื้อเป็นกอง กองสิบพัน
จักกล่องนี่ฮะคือได้หลายแท้
สาม
กล่องสิบพันสามกล่องเซาห้าบ่เขาลดให้บ่
สามกอง นี่สามกองหรือว่าสี่กองนี่แหละ แต่เห็น เห็นแต่สามกองเนาะ
เห็ดขาวสามกล่องบัดเห็ดบดเด้เขาขายแนวใดเห็ดบดตัวสีน่ะ
เห็ดบดเขาขายเป็นโล
โลเท่าไหร่
โลละสี่สิบ เกือบสิฮอดห้าสิบ
โลแปดสิบบาทพี่น้องเห็ดบด
ภาษากรนะแบบเราเห็นยังเลยแบบเราซื้อ
เราเป็นคนมักซื้อ จะไปตลาดเจ้าหิวเมื่อยบ่คือไปโดนแท้
ตลาดห้วยไร่เลาะสองฮอ
จองหอบบ่
ตลาดเช้านี่บ่ได้เลาะแบบขี่รถไปซื้อกาแฟแล้วก็ประชากรก็จอดรถแล้วก็ให้ให้เงินสองพันไปซื้อผักอีตู่หรือว่าบางคนเอิ้นนางตู่
แม่นบ่คนไทยเอิ้นผักนางรักแหละผักอีตู่น่ะอื้อเมื่อยหรือม่วนไปตลาดเช้านี้
ทั้งเมื่อยทั้งเมื่อยทั้งม่วน
ทั้งเมื่อยทั้งม่วน หิวหนักเนาะ
แม่
คนหลายบ่อยู่ตลาดมิว
หลายตลาดตลาดเช้าหรือตลาดจีนนี่คนละหลายรถจนบ่มีทางไป
แม่นนะ คนก็ไปหลายแท้เนาะมิวมื้อนี้
ตลาดห้วยไร่อะเขายังเปิดบ่เบิด
คนขายเครื่องบ่หลายเนาะตลาดบ่หลายเนาะ
โดยเฉพาะตลาดเช้านี่เขาขายดีเขาก็เลยมา
มื้อนี้นางมิวมานอนนำตั้งแต่มื้อวานเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วให้เพิ่นมาอยู่นำมานอนนำพอได้มีหมู่มาโอ้มาลมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ค่ะบ่ได้เห็นหน้ากันโดนเลยก็เลยมา
เราบ่ได้เห็นกันได้จักทิศแหละ ประมาณสามทิศบ่จักเนาะ
แม่นเพราะว่า
ทิศมานอนทิศบ่ได้มานอน
บางทีก็มาหลิ้นแล้วล่ะแล้วก็เมือแต่บ่มีวันเมือ
แต่บ่มีวันเมือ เมือแหละมื้ออื่นเจ้าก็ได้เมือแหละเพราะว่ามื้ออื่นไปโรงเรียน
มื้ออื่นได้เมือเพราะว่ามื้ออื่นไปโรงเรียน
ทิศหน้ามานอนอีกเนาะ
คัน คันบ่มีผู้ไปรับบ่มีผู้ไปผู้ไปส่งอะมีแต่ว่าผู้ไปรับอะบ่มี
ป้ามุ้ยบ่ได้ไปรับน้องเพิ่นมานอนนำเนาะ
แบบ
ให้เพิ่นอยู่เรือนเฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่แหน่บางทิศเนาะ
บางทีอะพ่อมีเวียกมีงานเอ้า
พ่อมีเวียกมีงาน
ก็เลยแบบ
จะเอาน้องบัดนี้บ่
ปะไว้อยู่เรือนแบบมันเบื่อนะปะไว้หลายมื้อแล้วก็เลยมันเบื่อ
เบื่อหยังเบื่อเรือนฮะ
เบื่อมันบ่มีหมู่ลิ้นกับน้องน้องผัดเป็นเว้าเป็นแหน่เว้าบ่เป็นแหน่แล้วก็ดื้อแหน่
นางแก้มใสหั้นใด
แม่น
เว้าเป็นแหน่บ่เป็นแหน่แล้วก็ดื้อ เจ้ากับน้องไผดื้อ
น้อง
น้องดื้อกว่า
แต่บางที่เพิ่นก็รู้จักความได้อย่างเช่นมื้อวานเนี่ยแต่ก็จะไปมื้อหยังกินข้าวเนาะพ่อหามีเวียกก็เลยเอามาฝาก หรือว่าบ่มีหมู่ก็เลยมาเล่นกับไอ้มุ้ยแบบ เราอะปัดเรือนสะอาดเนาะ คือ
เดี๋ยวดุเนาะ
เฮาอะ คือเกิบเขามาส่วนน้องนะ
ปลดเกิบไว้นอก
โอ๊ต ส่วน เป็นหยังคืออยากนอนที่เพราะว่า อยากมีหมู่ แม่ แต่ว่า
แต่ว่าหยัง
ก็อยากมาเข้าห้างทุกอย่างสิบ แต่เขาตักเองบ่มีเงิน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีร้านอยู่ใกล้ๆเราเนาะ เขาอันเพิ่นมาเปิดร้านทุกอย่างสิบพันพี่น้อง
แม่น
มีแต่ของที่แบบกิฟต์ช็อปถูกใจเด็กๆทั้งนั้นเลยนะมิว
ก็ถูกใจ คือกัน แต่ว่าบ่มีเงิน
เออ อดเอา ใหญ่แล้วก็เฮ็ดเวียกโฮมเงินไว้ก็ถ้าอยากได้ก็ซื้อเอา
มีแต่สิไปหลอกตักเอง
ไปหลอกให้กำลังใจตัวเองบ่
ไปหลอกตักเอแบบ เขาใส่เออะใส่เอสองสาม หนึ่งหน่วยหนึ่งบอก
ใส่สามหน่วยผู้ใดมิวแอร์ฮะ
ใส่สามหน่วยแต่ยังบ่เย็นพี่น้อง
แบบร้านร้านเพิ่นใหญ่แรงนะมิวเนาะ มันก็เลยแบบ มันกว้างแรงแอร์ก็เลยบ่ถึงเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้บ่เย็นปานใด
ส่วนมิลลิมาอุ้มเงินที่ ที่ อยู่ทางตลาดแดง พวกนั้นก็คือไปบ่ได้มันไกล แต่ว่ามันแพงกว่า อ่านทุกอย่างสิบพันทุกอย่างสิบพันอ่ะ เบิดทุกอย่างเลย เครื่องลิ้นก็แม่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แม่นเบิด
อืมถูกใจขนาดเนาะ
นี่ อัน คือเว้าไปเว้ามา เอ้ยก็ซอยเฮ็ดแล้วเลยบ่ได้ซอยแล้วเลย แต่ก็ซอยอยู่
เพราะว่าเราปั่นกันเนาะ ส่วนเห็ดสีขาวน่ะจะเป็นของน้องมิว สีนั่นสีเห็ดบดน่ะเป็นของปามุ้ย
เป็นหยังปะบุยคือ ซอยสีขาวจ้ะ
เอ้าก็ซอยซอยเจ้า
เพราะว่า ซอยซอยกันตอนถัดอีกน่ะแข่งกันแข่งกันแหละ ปะมุยอยากชนะ
บัดนี้เราสิเตรียมเอาเห็ดไปล้างก่อนใส่มิวเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งดูเห็ดน่ะ นี่พี่น้องเห็ดบดเนาะ
นี่
เห็ดบดนี่เราเห็นอันเพิ่นเฮ็ดทอดอยู่หลวงพระบางเนาะ เพราะว่าอันเราได้ของฝากจากแม่นางนิงที่อันเคยอยู่ใกล้เพิ่น เพิ่นเป็นคนไทยเหนือและเพิ่นย้ายที่อยู่หั้นนะ เวลาเพิ่นเมือบ้านเมือยามบ้านแล้วเพิ่นเอาเห็ดทอดอันนี้แหละเนาะ มาฝากเฮากินแล้วก็ติดใจเดี๋ยวนี้เฮาบ่ได้กินเลยแต่เฮาก็ยังคิดเห็นรสชาติอยู่เนาะเฮาอยากไปเที่ยวหลวงพระบางนำอยู่เนาะ
แม่แต่อีกใจ
ตอนนี้เฮาขอ
แต่อีกใจหนึ่งค่ะอยากไปสวนนกกระจอกเทศแต่บ่มีผู้พาไปแหละเสียอย่างหนึ่งนำบ่มีเงินแต่ก็อยากไปแต่บ่มีผู้พาไป
อืม อยากไปบ่ อืม
ตอนที่เมื่อบ้านสวรรค์ขี่รถไกลไปไกลมากะเห็นเลยอยากเข้าไปแต่
โฮมเงินแหละเวลาแม่เอาเงินให้ไปโรงเรียนก็โฮมไว้โฮมไว้แล้วก็ถ้าได้เงินแล้วก็จึงไปไปบัดนี้เฮาขอโตเอาเห็ดไปล้างก่อนเด้อพี่น้อง
ใส่เกลือนำสปอนออกตอนนี้ตีน
พี่น้องตอนนี้เฮากับน้องมิวกับปาดตีนเฮ็ดได้สำเร็จแล้วเนาะเพราะว่าอ่าเฮ็ดมื้อนี้เฮาจะเฮ็ดแกงนะพี่น้องเนาะแล้วก็น้องมิวก็เป็นจังได๋ขวัญใจพี่น้องอยู่บ่เพิ่นเป็นคนสั่งเว้าสั่งเจรจาเนาะปามุ้ยจนเว้าสิบ่อยากแพ้น้องเลยน้องเป็นคนเว้าเก่งคุยเก่งเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าผู้ใดถูกใจน้องก็กดไลค์กดใจให้น้องหน่อยเด้อสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิจบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องฝากให้พี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อสบายดี บ๊ายบาย